เนี่ยกูจะเอาจักรพรรดิให้ไปขายก็ยังไงอยู่อ่ะหลวงพ่อรวยก็หลวงพ่อรวย อ่ะ พระหลวงพ่อรวยเนี่ยอันนี้เป็นอายุวัฒนะ94สร้างปี57เป็นเหรียญห้าเหลี่ยมอย่างเงี้ย นะครับ เนื้อทองแดงอะไหล่ทองลงยา เหรียญแบบนี้นะครับถ้าขายอยู่ในสนามเนี่ยต้องประมาณ 1,500 ถึง 2,000 นะ แล้วก็จะมีพระผงสอนฤทธิ์ซึ่งคล้ายพิมพ์เดียวกันแต่เนี้ยเป็นปี59สอนฤทธิ์นะครับ สององค์เนี้ย สำหรับมือนอกๆเนี่ยต้องขายได้ 2,000 แต่เอา พี่เอาเรา 1,500 คู่นี้นะ อันนี้ขายได้ประมาณสัก700 700นะที่นี่ก็คือ เลี่ยมพร้อมเลี่ยมแล้วนะครับส่วนอันเนี้ยขายได้เกือบ 2,000 ถ้ามุมขายของพี่เนี่ย 2,000 หน่อยๆก็ขายได้ แต่ครั้นี้ยมุมเราเนี่ยพี่ว่าพี่เอาเรา 1,500 แล้วเดี๋ยวมาดู